ครับสำหรับภายนอกของเจ้า Tank 500 ดีเซลเนี่ยก็เรียกว่ายังคงความสวยงามตามสไตล์ของ 500 ตัวเดิมอยู่แหละไฟโน่งไฟหน้ากันชนนะกระจังหน้าตอนนี้ก็มาแบบดุดันสีดำนะครับล้อ เหมือนเดิมนะครับ ที่เปลี่ยนไปนี่คือตัวนี้ บันไดข้างนะครับตัวนี้จะเป็นบันไดแบบเรียกว่าตายตัวไปเลยตัวนี้ดีกว่า นะครับเพราะตัวนั้นมันอาจจะมีการไปกระทบกระทั่งหรือมีหินมีโคลนไปแทรกอยู่แล้วเวลามันทำงานเนี่ยมันอาจจะไม่ปกตินะตรงนี้ครับแต่ก่อนเนี่ยจะมี ยางอะไหล่มาให้นะครับเรียกว่าตอนนี้เขาก็ถอดออกออกแบบใหม่ไปไว้ข้างล่างแทนนะครับก็เรียกนี่ครับที่หายไปเนี่ยอยู่นี่นะเขามาใส่ไว้ใต้รถก็เรียกว่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่งานเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับก็คือเจ้า GWM Tank 500 นะครับคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่หลายๆคนรอคอยด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาจะเปิดราคาได้โดนใจแค่ไหนนะครับส่วนสมรรถนะนั้นพี่ๆน้องๆเราก็ได้ไปลองกันมาบ้างแล้วก็ไปหาชมกันได้นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าราคาจะโดนหรือเปล่านะครับจะรุ่งหรือจะร่วงไปดูครับ สำหรับ GWM Tank 500 Diesel นะครับเปิดมาด้วยกัน 3 รุ่นนะครับก็คือรุ่น500 ดีเซล 2.4 Pro นะครับแล้วก็ 2.4 Ultra นะครับแล้วก็ 2.4 Ultra 4 Wheel Drive นะครับเรียกว่า 3 รุ่นพร้อมกับชุดแต่ง BlackWorrior นะครับที่ต้องเพิ่มเงิน 30,000 บาทนะครับโดยราคาในรุ่น Pro นะครับรุ่นธรรมดานะครับขับ2นะครับ 1,449,000 บาทนะครับรุ่นขับ 2 ที่เป็น Ultra นะครับรุ่นตรงกลางนะครับ 1,599,000 บาทนะครับในรุ่นท็อปนะครับ 1,699,000 บาทนะครับแต่พิเศษนะครับในช่วงนี้นะครับจะมีราคาพิเศษสำหรับ 500 คันแรกเท่านั้นนะครับที่ทาง GWM เปิดราคามาก็คือ ในรุ่นขับ 2 Pro นะครับลดไป 50,000 บาทนะครับอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะครับในรุ่นขับ 2 Ultra นะครับรุ่นท็อปของรุ่นขับ 2 นะครับ ลดไป 100,000 บาทนะครับอยู่ที่ราคา 1,499,000 บาทนะครับและในตัวท็อปนะครับลดไป 100,000 บาทเช่นกันนะครับเหลือที่ราคา 1,599,000 บาทนะครับต้องย้ำนะครับว่าตรงนี้คือทาง GWM นะครับพิเศษเฉพาะ 500 คันแรกเท่านั้นนะครับรีบไปดูไปชมกันได้เลยนะครับสำหรับราคาพิเศษ ส่วนในรุ่น BlackWorrior นะครับก็เพิ่มขึ้น 30,000 บาทนะครับในรุ่นท็อปของขับ 2 และรุ่นท็อปของขับ 4 ครับ ครับสำหรับภายนอกของเจ้า tank 500 ดีเซลเนี่ยก็เรียกว่ายังคงความสวยงามตามสไตล์ของ 500 ตัวเดิมอยู่แหละไฟโน่งไฟหน้ากันชนนะกระจังหน้าตอนนี้ก็มาแบบดุดันสีดำนะครับล้อ เหมือนเดิมนะครับ ที่เปลี่ยนไปนี่คือตัวนี้ บันไดข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นบันไดแบบเรียกว่าตายตัวไปเลย ซึ่งถามว่าในการใช้งานจริงๆ ถ้าเราต้องไปลุยไปบุกไปโคลนไปอะไรเงี้ย ตัวนี้ดีกว่า นะครับ เพราะตัวนั้นมันอาจจะมีการไปกระทบกระทั่ง หรือมีหินมีโคลนไปแทรกอยู่ แล้วเวลามันทำงานเนี่ยมันอาจจะไม่ปกตินะไอ้ตัวนี้สามารถเรียกว่าแข็งแรงเลยนะครับ แข็งแรงเลยนะนี่นะครับ นะแข็งแรงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแตกต่างนะครับ นอกจากบันไดข้างที่เห็นชัดเจนว่าแตกต่างแล้วนะ ด้านหลังเขานะครับ ไฟท้ายก็ยังสวยงามเป็นเอกลักษณ์ในสไตล์ของ 500 อยู่ ตรงนี้ครับ แต่ก่อนเนี่ยจะมี ยางอะไหล่มาให้นะครับ เรียกว่าตอนนี้เขาก็ถอดออกออกแบบใหม่ไปไว้ข้างล่างแทนนะครับ ก็เรียกว่าก็ บางคนก็ชอบนะ ส่วนตัวผมเอาจริงไหมผมชอบมันอยู่ข้างหลังมากกว่า มันดูเป็นสไตล์ของการที่เป็นออฟโรดมากกว่า แล้วก็เป็นในสไตล์ของรถประมาณนี้นะครับ พอไปอยู่ข้างล่างแล้วมันจะออกเป็นแนวที่ใช้ในเมืองซะมากกว่า ในความคิดส่วนตัวผมนะ นี่ครับที่หายไปเนี่ยอยู่นี่ นะเขามาใส่ไว้ใต้รถ ก็เรียกว่าออกข้างล่างเนี่ยมันมีการ ช่องว่างอยู่แล้ว ก็สามารถใส่ยางขนาดใหญ่แล้วเข้ามาเนี้ยวางไว้ตรงนี้ได้ ก็เป็นอีก วิธีการหนึ่งในการปรับเปลี่ยนของแท้ง 500 เขานะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 นะครับ 4 สูบดีเซล common rail นะครับ เรียกว่ามาพร้อมกับเทอร์โบแปรผันนะครับ VGS นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้าที่ 3,600 รอบนะครับ แรงบิดอยู่ที่ 480 นิวตันเมตรที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดนะครับ มีทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อนะครับ รองรับ B20 ใช้งานได้อย่างสบายใจกันเลยทีเดียว นี่นะฮะภายในนะครับ ก็ต้องบอกว่ากว้างขวางนะ ไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับ ใครที่ชอบความใหญ่โตนะครับ เรียกว่า ใหญ่ในสไตล์แบบว่า แบบ 7 ที่นั่งนะ แล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายในสไตล์ของแทง500 แล้วก็เป็นดีเซลที่หมดห่วงเรื่องการบริโภคน้ำมันด้วย เพราะยังไงก็ประหยัดดีขึ้นนะครับ ก็คันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับเจ้าแทง500 นะครับนี่นะครับ วัสดุภายในก็เน้นความเป็นพรีเมียมเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมีมาให้ครบครันนะครับ ทุกอย่างก็ยังมีเอกลักษณ์ในสไตล์ของทางแทง500 นะครับ ที่ว่างตรงๆก็คือเป็นรุ่นพี่ของเจ้า 300 นั่นแหละนะครับ กว้างขวางใหญ่โตนะครับ ใหญ่โตนะครับนี่ดูนะเห็นไหม ข้างนอกข้างหน้าการนั่งต่างๆ ก็ยังถือว่าให้ความสบายนะครับ ให้ความสบายในการนั่ง แล้วก็ตำแหน่งการนั่งนี่สูงใช้ได้นะครับ ก็เรียกว่าทัศนวิสัยภายหน้าเนี่ยโอเคเลยนะครับ โอเคเลยนะครับ สำหรับในส่วนด้านหลังนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น จุดหลักๆของคนที่ ต้องการใช้รถประเภทแท้ง500 นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ต้องการเน้นมากมาย ผมว่าแท้ง300 ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ แต่พอมี 500 เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าก็เพิ่มความน่าสนใจเข้าไป เพราะว่าการตกแต่งต่างๆ เห็นไหมมีความหรูหราแล้วก็สวยงามในสไตล์ของแท้งอยู่แล้วนะครับ ปุ่มเปิมต่างๆเนี่ยเรียกว่าสวยงามเลยทีเดียวนะเมื่อมองไปข้างหน้าเห็นไหม นี่ตรงนี้ก็มีหลังคา panoramic sunroof ด้วยนะครับ จุดหลักของเขาเนี่ยคือด้านหลังนะที่มีเบาะหลังที่จะแตกต่างกับตัว300นะสามารถขึ้นไปนั่งไปอะไรได้สบายๆเลยนะครับนี่นะครับมีช่องแอร์มีมาให้หมดเลยนะมือจับมีมาให้หมดเลยนะครับ ครับนี่คือตำแหน่งการนั่งด้านหลังนะเรียกว่าสามารถใช้งานที่เป็นจุดที่ เรียกว่าเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วกันสลับแยกไปเลยแล้วกันถ้าเราใช้แท้ง300แล้วเรารู้สึกว่าเราต้องใช้งานข้างหลังเนี่ย มาเลือกตัว500ก็เป็นทางเลือก และที่สำคัญคือคุณต้องมาลองนั่งดูก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับเท่าที่นั่งดูนะตัวพื้นนะ นี่นะครับตัวพื้นนะคะจะเห็นว่าเข่าเราต้องชันหน่อยนะเห็นไหมเราต้องชันเข่าหน่อยนะครับแล้วก็พื้นที่มีค่อนข้างจำกัดในสไตล์ของแถวที่3อ่ะน้อยมากที่จะนั่งสบายนะครับเรียกว่ามีใช้งานได้นะครับก็เรียกว่าเป็นทางเลือกแล้วกันในการใช้งานเวลาที่เราจำเป็นจะต้องไปกันเยอะๆหรือถ้าไม่ได้นั่งก็พับแล้วก็วางของได้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับช่องแอร์ก็อย่างที่บอกมีมาให้นะครับรวมถึงที่วางก้งวางแก้วจุดชาร์จมีมาให้นะครับ นี่ก็คือแท้ง500ครับก็เรียกว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับหลักใหญ่ของเขาก็คืออยู่ที่ขุมพลังที่เป็นดีเซลที่หลายๆคนรอคอยนะครับ